เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่อง มลวรรค หมวดว่าด้วยมลทินทางใจ มีทั้งหมด สิบสอง เรื่อง เรื่องที่หนึ่ง โคคาตกะปุตตวัตถุ เรื่องบุตรของคนฆ่าโค พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้ แก่บุตรของคนฆ่าโค ผู้แก่เฒ่าดังนี้ บัดนี้ ท่านเปรียบเหมือนใบไม้เหลือง ทั้งยมทูตมาปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านอยู่ใกล้ปากแห่งความเสื่อม และแม้แต่เสบียงเดินทางของท่าน ก็ยังไม่มีเลย ท่านนั้นจงทำที่พึ่งแก่ตนเอง จงรีบพยายาม จงเป็นบัณฑิต ท่านขจัดมลทินได้แล้ว ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน จะเข้าถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ บัดนี้ ท่านเป็นผู้มีวัยถูกนำเข้าไปแล้ว เตรียมจะไปสำนักพระยายม ที่พักระหว่างทางของท่านยังไม่มี และแม้แต่เสบียงเดินทางของท่านก็ยังไม่มีเลย ท่านนั้นจงทำที่พึ่งแก่ตนเอง จงรีบพยายาม จงเป็นบัณฑิต ท่านขจัดมลทินได้แล้ว ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน ก็จะไม่ต้องเข้าถึงชาติ และชราอีกต่อไป เรื่องที่สอง อัญญตระพราหมณ์วัตถุ เรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พราหมณ์ผู้ทำกุศลอยู่บ่อยๆดังนี้ ผู้มีปัญญาพึงกำจัดมลทินของตนทีละน้อยทุกขณะโดยลำดับ เหมือนช่างทองกำจัดสนิมทองฉะนั้น เรื่องที่สาม ติสสเถระวัตถุ เรื่องพระติสสเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ สนิมเกิดขึ้นจากเหล็ก ครั้นเกิดขึ้นแล้ว ย่อมกัดเหล็กนั่นเองฉันใด กรรมทั้งหลายของตน ย่อมนำคนผู้ประพฤติล่วงโทนาไปสู่ทุคติ ฉะนั้น เรื่องที่สี่ โลลุทายีวัตถุ เรื่องพระ โลลุทายี พระผู้มีพระภาคทรงปรารภพระโลลุทายี ผู้เล่าเรียนธรรมเพียงเล็กน้อย และไม่ท่องบ่น จึงตรัสพระคาถานี้ แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ มน มีการไม่ท่องบ่นเป็นมลทิน เรือน ไม่มีความ ขออภัยนะคะ เรือน มีความไม่ขยันหมั่นเพียรเป็นมลทิน ผิวพรรณ มีความเกียจคร้านเป็นมลทิน ผู้รักษา มีความประมาทเป็นมลทิน เรื่องที่ห้า อัญญตระ กุลปุตตวัตถุ เรื่อง กุลบุตรคนใดคนหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่กุลบุตรคนหนึ่ง ซึ่งมีภรรยามักนอกใจดังนี้ สตรีมีความประพฤติชั่วเป็นมลทิน ผู้ให้มีความตระหนี่เป็นมลทิน บาปธรรม ขออภัยค่ะ บาปธรรมเป็นมลทินทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มลทินที่ยิ่งกว่ามลทินนั้นคืออวิชชา ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละมลทินนั้นให้ได้ แล้วเป็นอยู่อย่างผู้ปราศจากมลทินเถิด เรื่องที่หก จุลสารีภิกขุวัตถุ เรื่อง จุลสารีภิกษุ พระผู้มีพระภาคทรงตำหนิพระจุลสารี ผู้เป็นหมอปรุงยาให้ชาวบ้าน เพื่อแลกกับโภชนะ จึงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ผู้ไม่มีความละอายกล้าเหมือนกา ชอบทำลายคนอื่น ชอบเอาหน้า มีความคะนอง มีพฤติกรรมสกปรก เป็นอยู่สบาย ส่วนผู้มีความละอาย แสวงหาความบริสุทธิ์เป็นนิจ ไม่เกียจคร้าน ไม่มีความคะนอง มีอาชีพบริสุทธิ์ มีปัญญา เป็นอยู่ลำบาก เรื่องที่เจ็ด ปัญจอุปาสกวัตถุ เรื่องอุบาสกห้าคน พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่อุบาสกห้าคนดังนี้ นรชนใดในโลก ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ คบชู้กับภรรยาของผู้อื่น พูดเท็จ และหมกมุ่นในการดื่มสุราและเมรัย นรชนนั้นชื่อว่า ขุดทรัพย์อันเป็นต้นทุนของตนในโลกนี้ ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงรู้อย่างนี้ว่า ผู้มีบาปธรรมทั้งหลายมักไม่สำรวม ขอโลภะและอธรรม อย่าย่ำยีท่านให้เป็นทุกข์ตลอดกาลนานเลย เรื่องที่แปด ติสสัทธหรวัตถุ เรื่องภิกษุหนุ่มชื่อติสสะ พระผู้มีพระภาคทรงปรารภพระติสสะเที่ยวติเตียนทานของคนอื่น จึงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ บุคคลย่อมให้ทานตามความเชื่อตามความเลื่อมใส ภิกษุไม่พอใจในข้าวและน้ำที่เป็นทานของคนอื่นนั้น ย่อมไม่บรรลุสมาธิในเวลากลางวันหรือกลางคืน ส่วนภิกษุผู้ตัดอกุศลจิตนี้ได้ ถอนขึ้นทำให้รากขาดแล้ว ย่อมบรรลุสมาธิในเวลากลางวันหรือกลางคืน เรื่องที่เก้า ปัญจอุบาสกวัตถุ เรื่องอุบาสกห้าคน พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่อุบาสกคนหนึ่ง ในจำนวนห้าคนดังนี้ ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มี ข่ายเสมอด้วยโมหะไม่มี แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี เรื่องที่สิบ เมนาถกาเศรษฐิวัตถุ เรื่องเมนาถกาเศรษฐี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่เมนาถกาเศรษฐีดังนี้ โทษของคนอื่นเห็นได้ง่าย ส่วนโทษของตนเห็นได้ยาก เพราะคนนั้นชอบโปรยโทษของผู้อื่น เหมือนคนโปรยแกลบ แต่กลับปกปิดโทษของตนไว้ เหมือนพรานนกปกปิดร่างพรางกายตนไว้ ฉะนั้น เรื่องที่สิบเอ็ด อุชานะสัญญิเถระวัตถุ เรื่องพระ อุชานะสัญญีเถระ พระผู้มีพระภาคทรงปรารภพระอุชานะสัญญีผู้เที่ยวจับผิดภิกษุ จึงตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ผู้ที่คอยแต่สอดส่าย หาโทษคนอื่น คอยเพ่งโทษ อยู่เนืองนิจ จะมีอาสวะพอกพูนยิ่งขึ้น และห่างไกลความสิ้นอาสวะโดยแท้ เรื่องที่สิบสอง สุภัททปริพาชกวัตถุ เรื่องสุภัททปริพาชก พระผู้มีพระภาค ตรัสตอบปัญหาของสุภัททปริพาชกดังนี้ ไม่มีรอยเท้าในอากาศ ไม่มีสมณะภายนอก หมู่สัตว์เป็นผู้ยินดีในปปัญจธรรม แต่ พระตถาคตทั้งหลาย ไม่มีปปัญจธรรม ไม่มีรอยเท้าในอากาศ ไม่มีสมณะภายนอก ไม่มีสังขารที่เที่ยงแท้ พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่มีความหวั่นไหว สาธุ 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 คำอธิบายจากเชิงอรรถ ยมทูตในที่นี้หมายถึงความตาย เสบียงเดินทางหมายถึงกุศล ที่พึ่ง หมายถึง กุศลกรรม อริยภูมิอันเป็นทิพย์ในที่นี้หมายถึงสุทธาวาสภูมิ ที่อยู่ของพระอนาคามี มีห้า คือ อวิหา อตัปปา สุทัสสา สุทัสสี และอกานิฏฐา มีวัยถูกนำเข้าไปแล้วหมายถึง ล่วงวัยทั้งสาม ใกล้จะถึงอายุขัยแล้ว มลทินหมายถึง กิเลส มีราคะเป็นต้น โยธา ขออภัยค่ะ โทนา หมายถึง ปัญญาที่พิจารณาปัจจัยสี่แล้วจึงบริโภค ดังนั้น ผู้ประพฤติล่วงโทนาจึงหมายถึง ผู้ปราศจากปัญญา พิจารณาปัจจัยสี่ แล้วจึงบริโภค มน หมายถึง ปริยัติและศิลปะ เมื่อไม่ท่องบ่นและไม่เอาใจใส่ ก็เสื่อมสูญหรือหายไปได้ ไม่ขยันหมั่นเพียรหมายถึง ไม่เอาใจใส่ดูแล หรือไม่บูรณะซ่อมแซมบ้านเรือน ความเกียจคร้าน หมายถึง การไม่หมั่นชำระร่างกาย และอวัยวะส่วนอื่นๆให้สะอาด ทำให้มีผิวพรรณมัวหมอง ความประมาทสำหรับคฤหัสถ์หมายถึง ประมาทในทรัพย์สมบัติเช่น สัตว์เลี้ยง สำหรับบรรพชิตหมายถึง ไม่คุ้มครองอินทรีย์ทวารทั้งหก ประพฤติชั่ว หมายถึงการประพฤตินอกใจสามี บาปธรรมในที่นี้หมายถึงอกุศลธรรมทั้งหมด ขุดทรัพย์อันเป็นต้นทุนหมายถึงนำที่นาและสวนไปจำนอง หรือขายขาด เพื่อนำทรัพย์ไปซื้อสุรามาดื่ม อธรรมหมายถึงโทสะ สมาธิในที่นี้หมายถึงอุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิหรือมัคคสมาธิ และผลสมาธิ แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ความหมายในคาถานี้คือ ไฟยังแสดงควัน ให้รู้ว่ายังมีไฟ คนจึงไม่สามารถดับได้ แต่ราคะเผาสัตว์ภายในไม่แสดงอาการให้รู้ ผู้จับ เช่น ยักษ์ เป็นต้น สามารถจับสัตว์ได้ในชาติเดียวเท่านั้น แต่โทสะจับสัตว์ไม่มีที่สิ้นสุด ตาข่ายที่รึงรัดสัตว์ยังสามารถแก้หรือคลายได้ แต่โมหะที่รัดรึงสัตว์ยากที่จะแก้หรือคลายได้ แม่น้ำยังมีวันพร่องหรือเต็มปรากฏให้เห็นได้ แต่ตัณหาไม่มีวันเต็ม ไม่มีวันเหือดแห้ง ทั้งยังปรากฏความพร่องอยู่เป็นนิจ เติมให้เต็มได้ยาก โทษของคนอื่นเห็นได้ง่าย โทษในที่นี้หมายถึง ความพลั้งพลาด ไม่มีสมณะภายนอก หมายถึง ไม่มีสมณะผู้ดำรงอยู่ในอริยมรรคและอริยผลภายนอกพระพุทธศาสนา ปปัญจธรรมหมายถึง กิเลสธรรมที่ทำให้เนิ่นช้า คือตัณหา ทิฏฐิ และมานะ สังขารในที่นี้หมายถึงขันธ์ห้า พระสัทธรรมจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเจ็ด ฉบับมหาจุฬา พุทธนิกาย ธรรมบท เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์